สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวง 9 วันเช่นเดิมนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีตั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยทั้งหมดก็ได้นะครับก็ขอให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้บังเกิดขึ้นจริงกับชาว ราศีตุลนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนก็มาดูกันนะครับการเกิดไพ่สำรับแรกนะครับเปิดไพ่สำรับแรก9ใบในเรื่องการงานธุรกิจนะครับของชาวราศีตุลในช่วงวันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายผ่านมาตั้งไพ่ยิปซีไอพอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับไพ่ไม่ได้ขึ้นมานะครับ7ดาบนะครับก็อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะช่วงนี้ทำให้ชาวราศีตุลต้องมีการชะงักชะเง้อมีภาวะประวงห่วงอะไรอยู่นะครับซึ่งอาจจะทำให้การตะลุยไปข้างหน้านั้นอาจจะไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับมีการ อาจจะไม่เป็นไปได้ดังใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะอาจจะบางทีมีอะไรที่มันเป็นตัว มาทำให้เกิดการชักช้าขึ้นให้กับชาวราศีตุลก็ได้นะครับที่ความกระจ่างชัดอะไรบางทีก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับที่จะต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจเพื่อการตัดสินใจอะไรที่จะพุ่งหน้าไปอย่างรวดเร็วให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะ ด้วยอะไรที่เป็นที่ผ่านมานะครับเป็นตัวทำให้เป็นปัญหาล้มเหลว นะครับแต่ว่าการที่ผ่านมานั้นสิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนั้นก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นนำมาเป็นบทวิเคราะห์แก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะครับซึ่งอาจจะเป็นช่วงนี้ ใช้ในเรื่องของการคิดพิจารณานะครับที่บางทีก็บางคนไม่กล้าผลีผลามในการที่จะดำเนินการหรือจะลงทุนอะไรนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นเป็นแนวทางเป็นบทเรียนที่อาจจะทำให้ ชาวราศีตุลบางท่านหรือหลายๆท่านนะครับเกิดมีการชะลออะไรกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่งบางทีไม่กล้าในการที่จะตะลุย พุ่งหน้าไปนะครับซึ่งอาจจะมีการเบรกบาง ระยะหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในการวิเคราะห์ถึงสภาวะปัญหาต่างๆที่ผ่านมาที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนั่นเองนะครับ และก็ อาจจะอยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรใหม่นะครับ Justice นะครับแต่สิ่งที่เหมาะสมที่สมดุลก็จะเข้ามาแทนที่ให้กับชาวราศีตุลต่อไปนะครับ และก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้การส่งเสริมคุ้มครองในทิศทางที่ดีนะครับภูมิปัญญาแห่งความรู้แห่งจิตวิญญาณของชาวราศีตุลนั้นก็จะนำมาเป็นเติมพลังให้เกิดสิ่งเหมาะสมขึ้น นะครับเพื่อแก้ไขพลิกสถานการณ์ต่างๆให้ไปสู่ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น กว่าที่ผ่านมานะครับและก็ออกจากสถานการณ์ของความเสียความรู้สึกก็ได้นะครับสี่ถ้วยนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้น กับสถานการณ์ที่ทำให้ ไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับหรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะเบื่อในสถานการณ์การงานนะครับที่ทำอยู่หรือเบื่อในเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจที่ดำเนินการอยู่นะครับที่บางทีก็ไม่ประสบความสำเร็จดังหวังดังปรารถนา The Emperor นะครับ แต่น่าจะทำให้ท่านนั้นมีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆบริหาร ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นหรืออะไรที่มันล้มเหลวที่ผ่านมานะครับก็ต้องวางกลยุทธ์ที่ดีเพื่อที่จะให้ไปสู่ความเติบโตต่อไปนะครับ และก็ทำให้สภาวะปัญหาต่างๆที่ เกิดสภาวะนั้นยุติลงได้นะครับโดยการบริหารที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ และก็ ทำให้มีการฟื้นตื่นตัวกลับคืนชีพขึ้นมาใหม่นะครับก็สู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไป ให้กับชาวราศีตุลนะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่9ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาก็สู่ความสำเร็จ3เหรียญนะก็ไปกับ3ถ้วยนะครับการได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จสมหวังปรารถนาที่ เข้ามาต่อไปนะครับความ มั่นคงก็จะเกิดขึ้นนะครับไป ใบ ในเรื่องของป้ายใบ ท้ายสำรับนะครับแต่ว่าความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีตุลนั้นอาจจะต้อง รอคอยระยะเวลาหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับใช้เวลาของการรอคอยนะครับท่านจะมีพลัง passion ต้องใช้เวลาทุ่มเทนะครับในช่วงของการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จมั่นคงนั้นก็แสดงว่าช่วงเข้าวันนี้ชาวราศีตุลนะครับต้องใช้หัวใจนักรบนะครับในการที่จะ มี passion มีพลังนะครับในการที่จะผลักดันในเรื่องการงานธุรกิจนั้นให้ไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงสู่ความเป็นเสถียรต่อไปนะครับจึงอาจจะรอระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกสถานการณ์นั้นก็จะได้รับการ เติมเต็มและก็เดินหน้าอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ ชาวราศีตุลอาจจะต้องทุ่มเทหน่อยหนึ่งนะครับในช่วง9วันนี้นะครับเพื่อพลิกสถานการณ์ต่างๆที่มัน บางทีทำให้ไม่เติบโตไปเท่าที่ควรนะครับอาจจะมีอะไรเข้ามา ทำให้ชาวราศีตุลนั้นไม่ประสบความสำเร็จ ที่เท่าที่ควรที่ผ่านมานะครับจึงทำให้การงานเดิน หน้านั้นไม่ค่อยเต็มที่นะครับแล้วก็อาจจะมีการชักช้าชะลอนะครับหรือบางทีมีใครเข้ามาเป็นตัวขัดขวางนะครับที่ทำให้ เกิดการชักช้าไม่สู่ความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับที่อาจจะมีใครใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรเข้ามาโจมตี ให้กับชาวราศีตุลได้รับผลประโยชน์ได้เช่นกันนะครับซึ่งทำให้เสียความรู้สึกนะครับเพราะว่าไพ่5ดาบขึ้นมาด้วยนะครับในเรื่องของอาจจะมีปัญหาต่างๆที่เข้ามาที่ทำให้เสียความรู้สึกเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าสภาวะปัญหานี้ก็จะมีการยุติลงในช่วง9วันนี้นะครับแล้วก็จะมีการพัฒนานะครับเมื่อทุกอย่างสงบลงนะครับก็จะมีการฟื้นฟูต่อไปนะครับก็เหมือนสงครามที่หลังจากจบสงครามแล้วก็มีการบูรณะเมืองบูรณะประเทศขึ้นมาใหม่สู่ความอุดมสมบูรณ์สู่ความมั่งคั่งให้เติบโตกลับมาดังเดิมต่อไปนะครับก็ ชาวราศีตุลก็เช่นกันนะครับอะไรที่ผิดหวังที่ล้มเหลวเป็นเหมือนสภาวะสงครามนะครับเมื่อยุติลงก็มีการจัดการบริหารนะครับด้วยความศักยภาพของชาวราศีตุลนะครับที่จะทำให้ตื่นตัว พลิกฟื้นสถานการณ์ให้กลับมาฟื้นคืนชีพใหม่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายฟ้าดินก็รำประกาศดีๆเข้ามาเติมเต็ม ให้กับชาวราศีตุลนะครับแล้วสิ่งคู่ควรก็จะเกิดขึ้นพลังเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบุญบารมีของท่านและก็ด้วยภูมิปัญญาแห่งจิตวิญญาณของท่านดั้งเดิมนะครับก็จะเป็นพลังที่ดีที่จะทำให้ท่านฟื้นฟูสภาวะต่างๆให้สู่ความสมดุลได้ในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะปัญหาที่มันทำให้เสียความรู้สึกนะครับแล้วก็สู่ความสำเร็จได้รับเฉลิมฉลองกับความสำเร็จสมดังหวังปรารถนาต่อไปนะครับเพียงแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลา รอสักนิดหนึ่งนะครับที่ต้องทุ่มเทแต่ในสถานการณ์ของการรอที่ยังไม่สำเร็จไม่เดินหน้าเท่าที่ควรนั้น ชาวราศีตุลอาจจะต้องกระจัดความเซ็งๆความเบื่อเบื่อในสถานการณ์นั้นออกไปนะครับแล้วก็สร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นนะครับตื่นตัวตื่นกายตื่นตัวตื่นใจขึ้นมานะครับจัดการบริหารเพราะท่านมีศักยภาพเพียงพอนะครับ กับการที่ไป จมอยู่กับอะไรที่ไม่สมหวังและไปเสียใจหรืออะไรนั้นก็ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับก็มาทุ่มเทกับการคิดที่ดีๆนะครับตื่นตัวแล้วก็เพิ่มศักยภาพขึ้นมานะครับสิ่งความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นอย่างคู่ควรให้กับชาวราศีตุลต่อไปนะครับแล้วก็จะเกิดความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่เป็นสมเกียรติรางวัลแห่งเกียรติยศกับความสำเร็จก็จะเข้ามานะครับเพียงแต่ต้องรอ ระยะเวลาสักนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับในการที่จะฟื้นฟูกับสิ่งที่ มัน ผิดหวังเคยพลาดหวังลงไปไม่สำเร็จไม่เดินหน้าเท่าที่ควรนะครับก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาสมดุลให้เฉลิมฉลองความสำเร็จ เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของ ในช่วง 9 วันนี้นะครับที่อาจจะไปสู่ของเป้าหมายของความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะครับในช่วงเริ่มต้นก่อนจะมีการชักช้า ต้องรอโอกาสสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเป็นค่อยๆไปค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็สู่ความสำเร็จในที่สุดนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินของ ชาวราศีตุลบ้างนะครับในช่วง 9 วันดังกล่าวนี้นะครับว่าการเงินของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะครับ The Chariot นะครับต้องทุ่มเทนะครับในการที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับในการที่จะดึงดูดเงินมาหรือบางทีก็อยู่ในช่วงการแข่งขันทางธุรกิจนะครับเพื่อดึงผลประโยชน์รายได้ให้อยู่ในเร็วหน้าเข้ามานะครับบางคนก็มีรายจ่ายที่ต้องพยายามทุ่มเทในการสร้างให้เกิดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ของรายจ่ายนะครับนี่แล้วก็9ถ้วยนะครับความสุขอุดมสมบูรณ์ต่างการเงินนะครับ ก็ไปใบต่อมานะครับ9ไม้เท้านะครับ แล้วก็ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ ราชินีถือดาบนะครับ แล้วก็ไปไต่สำรับนะครับ The Hermit นะครับแล้วก็ The Tower นะครับแล้วก็ Wheel of Fortune นะครับแล้วก็ The Emperor นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มั่นคง นะครับแล้วก็โอกาสใหม่ๆดีๆที่เข้ามาต่างผลประโยชน์ต่างการเงินนะครับซึ่งไพ่ไทยสำรับนั้นอาจจะบอกว่า เพื่อพลิกสถานการณ์ต่างๆต่างการเงินให้กับชาวราศีตุลนะครับซึ่งบางคนที่ผ่านมานั้นอาจจะอยู่ในสภาวะของการล้มเหลวทางการเงินหรือการเงินไม่เกิดสภาพคล่องนะครับเพราะว่ามีปัญหา ทางการเงินเข้ามาให้ได้รับบาดเจ็บนะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินให้รับบาดเจ็บนะครับก็ต้องใช้ ในเรื่องของรู้จักนะครับสันโดษความพึงพอใจกับสถานการณ์การเงินคือไม่ดิ้นรนอะไรจนเกินไปให้เป็นหนี้เป็นสินนะครับเพื่อพลิกสถานการณ์ ที่มันเป็นปัญหานั้นหรือนำหลักธรรมะในการบริหารทางการเงินที่ดีนะครับนำมาใช้ นะครับเพื่อวางระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินที่มีระบบระเบียบประหยัดมากยิ่งขึ้นอะไร การใช้จ่ายก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นก็จะส่งผลให้พลิกสถานการณ์การเงินที่มันเคยผ่านมาและมีความยุ่งยากลำบากนั้นพลิกสถานการณ์ของการเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับดีขึ้นเรื่อยๆไปสู่ความมั่นคงโอกาสของสร้างเงินต่างเงินก้อนโตๆในการที่จะเปลี่ยนเป็นต่างทรัพย์สิน เกี่ยวกับ บ้านรถอะไรที่จะเกิดขึ้นมากับชาวราศีตุลได้เช่นกันนะครับเพียงแต่ต้องพลิกสถานการณ์ต่างๆต้องสุขุมมัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นหรือมีความรักสันโดษพึงพอใจกับในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่มีอยู่แล้วก็รู้จักคุณค่าต่างการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับให้กับชาวราศีตุลที่มอง ต่างฐานะและก็การใช้จ่ายเงินที่มีคุณค่ามีประโยชน์มากยิ่งขึ้นที่ต้องวาง รัดกุมพอสมควรนะครับที่บางทีผ่านมานั้นอาจจะทำให้ ชาวราศีตุลมีปัญหาทางการเงินนะครับซึ่งอาจจะบางท่านหลายๆท่านนะครับอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้จ่ายในทางการใช้จ่ายมือเติบสักนิดหนึ่งนะครับที่ผ่านมาที่ทำให้ชาวราศีตุลพบกับ สภาวะปัญหาที่ทำให้บาดเจ็บทางการเงินนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาบอกมาเตือนมาแนะนำนะครับว่าชาวราศีตุลต้องระมัดระวังวางระบบระเบียบใบที่5ใบสุดท้ายนะครับในเรื่องของการเงินที่ต้อง วางระบบระเบียบป้องกันการใช้จ่ายนั้นอยู่ในความสุขุมที่รัดกุมรอบคอบอะไรที่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย นะครับมือเติบจนเกินไปอะไรก็ตามนะครับที่สร้างให้เกิดความบาดเจ็บนั้นก็ต้องลดตัดตอนลงไปนะครับก็จะทำให้สภาวะทางการเงินของ ชาวราศีตุลจะมีการยกระดับเติบโตมากยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งท่านจะต้องใช้ความพยายามนะครับในการที่จะควบคุมสถานการณ์ต้องทุ่มเททั้งหัวใจและก็ร่างกายนะครับบางสถานการณ์นั้นอะไรที่อยากใช้อยาก ปล่อยเงินออกไปที่เป็นก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆที่บางทีก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ จ่ายออกไปนะครับแม้จะมีความสุขเข้ามาก็จริงแต่บางทีก็อาจจะมากเกินไปใช้มือเติบคำว่าคนที่ใช้เงินมือเติบนั้นก็มักจะเป็นลักษณะที่ผลประโยชน์เข้ามาน้อยนะครับแล้วก็จะจ่ายเงินออกไปมากก็ทำให้บาดเจ็บทางการเงินนั่นเองนะครับอันนี้ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังนะครับต้อง จัดระบบระเบียบอย่างที่กล่าวมานะครับไปใบที่5ต้องวางรัดกุมพอสมควรก็จะทำให้ยกฐานะทางการเงินที่สู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปมันภายใต้สำรับนะครับที่บอกชาวราศีกุมเพื่อพลิกสถานการณ์ทางการเงินให้ไปสู่ความมั่นคงนั้นนะครับที่จะต้อง ควบคุมทางการเงินด้วยรู้จักอะไรที่เคยใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายมือเติบนะครับต้องรู้จักสันโดษความพึงพอใจเพื่อพลิกสถานการณ์การเงินให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับสู่ความมั่นคงและก็เป็นโอกาสของทางการเงินการทองที่ก้อนใหญ่ๆโตๆที่มีและก็เกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับบ้านกับรถอะไรที่จะมีเข้ามานะครับนี่ก็คือการพลิกสถานการณ์ทางการเงินของคนที่มีปัญหาของชาวราศีตุลนะครับ ที่จะทำให้ท่านนั้นต้องทุ่มเทด้วยความพยายามพอสมควรกับคนที่เคยใช้จ่ายเงินแบบ ง่ายๆใช้จ่ายแบบมือเติบนะครับที่ต้องวางระเบียบแบบแผนให้ดียิ่งขึ้นส่วนคนที่ไม่มีปัญหาทางการเงินนะครับของชาว ราศีตุลนะครับก็เป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับการเงินที่มีความคล่องตัวนะครับก็มาจากรายได้รายรับผลประโยชน์ที่เกิดความสำเร็จนะครับก็เข้ามาเติมเต็มนะครับก็ยกระดับความเติบโตทางการเงินมากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นในทิศทางที่เป็น อยู่นะครับก็จะเข้ามาดีกว่าเดิมนะครับนี่ก็คือสถานการณ์การเงินของชาวราศีตุลนะครับที่ต้องมาระมัดระวังในช่วงนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลนะครับกับการเปิดไพ่5ใบ ในช่วง9วันนี้ความรักจะเป็นอย่างไรราชาถือดาบนะครับ ก็อาจจะมีความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับมีเหตุมีผลในสถานการณ์ของความรักนะครับไม่บุ่มบามไม่หวนนันปะเล่นไม่เสีย อารมณ์นะครับและก็อะไรที่เป็นปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขจะมีการยุติลงนะครับในความรักความสัมพันธ์ถ้าคู่ใด หรือคนคบใดนะครับที่มีปัญหาทางความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีการแก้ไขจัดการด้วยเหตุด้วยผลในทิศทางที่ดีนะครับใช้สติ มากกว่าอารมณ์นะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็เกี่ยวกับการ ผิดใจกันบ้างเป็นพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะครับแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน ที่มีเข้ามามีปากมีเสียงกันนะครับก็จะใช้ ความใจเย็นมากขึ้นเพื่อที่จะ ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงต่อไปนะครับให้มองอย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็ดูแลด้วยความใส่ใจ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไป สถานการณ์ของความพึงพอใจราชินีถือถ้วยนะครับทั้งราชินีถือเหรียญและก็ราชินีถือถ้วยความ มีคุณค่าความมั่นคงและสถานการณ์ของความพึงพอใจในความรักความสัมพันธ์ก็จะเกิดขึ้น กับชาวราศีตุลนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาหรือในช่วง9วันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์ที่เข้ามานะครับในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการปิดใจกันทำให้เป็นสภาวะสงครามในความรักนะครับอันนี้ก็ เป็นพ่อแง่แม่งอนกันมีเรื่องปิดใจกันทะเลาะกันนะครับก็ให้ใช้สติใช้ ความรู้สึกที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับเพื่อบริหารดูแลความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็รีบตัดจบออกไปนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างสงบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สู่ความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับถ้า อะไรที่มีปัญหาเข้ามาแล้วถ้าเรายิ่งมีอารมณ์ด้วยนะครับสถานการณ์ต่างๆก็ยิ่งบานปลายนะครับแทนที่จะสงบลงนะครับถ้ามีปากมีเสียงปิดใจกันทะเลาะกันนะครับถ้าเรายิ่งเติมเชื้อเข้าไปด้วยพลังอารมณ์ขุ่นมัวหรืออารมณ์โมโหอะไรก็ยิ่งส่งผลให้เติบโตในความผิดใจกันนั้นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับเพื่อดูแลรักอย่างมีคุณค่าให้เกิดความมั่นคงในทิศทางที่ดีและก็เกิดสถานการณ์ของความพึงพอใจ ในคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับที่มีตากว่ามีปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับทุกอย่างก็จะมีการยุติลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับ อาจจะมีด้วยอะไรที่เป็นปากเป็นเสียงนะครับป้ายใต้สำรับนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับ7ถ้วยนะครับแล้วก็6เหรียญนะครับแล้วก็ The High Priestess นะครับเทียดก็ไปครับ The ถูกต้องแล้วครับ The High Priestess นะครับที่ อาจจะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีปากมีเสียงกันด้วยบางทีในเรื่องของการ ก้อยเขวการแบ่งสรรปันใจหรือมีสการอะไรเข้ามาเป็นอึมครึมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นต้องรักษาสมดุลไว้ให้อยู่มั่นคงนะครับในความรักความสัมพันธ์เพราะว่าจะมีปัญหาเข้ามาในเรื่องของการหวาดระแวงอะไรบ้างก็ตามนะครับที่เข้ามาในเรื่องกลัวจะแบ่งสรรปันใจอะไรกันเกิดขึ้นทำให้เป็นสภาวะของความอึมครึมได้จึงต้องรักษาสมดุลความรักความสัมพันธ์ เอาไว้นะครับก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆเป็นไปในทิศทางที่มั่นคงนะครับเพราะความหวาดระแวงนั้นก็ย่อมจะส่งผลให้มีการทะเลาะเบาะแว้งการมีเป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรกันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์อย่างที่กล่าวมานะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ในเรื่องของการมีสติมี เรื่องของเหตุของผลเข้ามาคุยกันนะครับก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ของความพึงพอใจขึ้นส่วนคนโสดนะครับคนโสดหลายคนนะครับบางคนก็ มีสถานการณ์ของ อยากจะมีรักนะครับแต่ไปจีบ ไปติดต่อคุยกับใครก็มีแต่คนสายหน้าหนีไม่ค่อยสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับหรือพอเริ่มต้นก็มีการปิดใจกัน ไม่ค่อยถูกชะตาต้องใจกันก็อาจจะไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับแม้ว่ามีความปรารถนาอยากจะมีรักก็ตามนะครับส่วนบางคนนั้นก็ยังตั้งกำแพงอยู่พอสมควรนะครับไม่เปิดเส้นทางเข้ามาง่ายๆในความรักถ้าดูแล้วความรักเข้ามามีแต่เรื่องวุ่นวายนะครับก็ไม่เปิดให้ความรักเกิดขึ้นนะครับ ส่วนบางคนก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับการบริหารทางการงานการเงินมากกว่านะครับจึงไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักนะครับและความรักที่จะเข้ามานั้นก็ต้องมีคุณค่าจริงๆนะครับถ้าไม่มีคุณค่าในการที่จะดูแลให้สู่ความสุขความมั่นคงได้ก็ไม่เปิดโอกาสนะครับส่วนบางคนนะครับก็ยังมีความรู้สึกพึงพอใจไกลอยู่สักคนหนึ่งก็ได้นะครับแต่เพียงแต่เก็บไว้ในใจเท่านั้นนะครับเก็บไว้ในใจของตัวเองเพ่งพินิจพิจารณาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้เผยวาจาอะไรออกไปกับคนที่พึงพอใจ นะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการเก็บเงียบไว้เพียงลำพังเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของ ชาวราศีตุลนะครับในช่วง 9 วันวันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ